ครับญาติโกโหติกาที่มาจากสารคามก็ขอเรียนเชิญด้วยครับ ก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเวครับ
เอาน้องไปที่พอง เอา เยี่ยวน้องไป บองปูนน้องไปที่พอง
ญาติโกโหติกามาจากหนองไม่ดี อย่าให้แม่ให้มาแต่ลูกคุณพ่อคุณแม่ก็มานำเนาะ
ก็ได้เดี๋ยว
เอ๊ะนั่ง
ยายแก้วเดี๋ยวยายแก้วกลับบ้านแล้ว ยายแก้วกลับบ้านแล้ว มีแก้ว แก้วกลับเฮ้ย
เอาที่สบายใจ
สบายใจลูก อีน่ะอีหาย อีหายไปไหน จะพาไปต้อนรับสัญญานะมาเวียกตั้งแต่ก่อน
เร็วๆเนี่ยสิได้เฮ็ดพิธีแสงมาพี่ก่อน เอาไว้ให้ละหมอนน่ะ ว่าเชิญเชิญทางพี่
อามาตั้งนะโม เอาว่าตามกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง นามะอโหสิ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใด ที่ลูกหลานเคยล่วงเกิน หรือหมิ่นประมาท พลาดพลั้ง ต่อคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณปู่ย่าตายาย ทั้งที่ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ที่ควรก็ดี ที่ไม่ควรก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี หนักก็ดี เบาก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบขมา ลาโทษให้อโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิดนับตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานะปัจจโย โหตุลูกเต่าเหล่าลานที่เคยพลาดพลั้งไม่ว่าด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจ ที่ลูกหลานอาจจะคิดไม่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าและนี้ก็ลูกหลานได้มาขอมงขอขมาก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ให้อภัยลูกหลานด้วยเถิด เอาว่าให้พรลูกจากไหนก็ว่าไป โอกาสหลานมาขอขมาแล้ว
เอาไหมบ่พอ นี่แหละบัดนี้แค่นี้แหละ
เอาพ่อก็แล้วแม่ติ เอาพ่อก็แล้วแม่
แม่มันทุกคนตัวแม่
อาสิริพร
เจ้ามา เอาเจ้าเว้า แม่ก็คือกันน่ะพอมีพวกเขาแล้ว ลาตั้งใจ บวชเนาะเฮ็ดเป็นบุญกุศลให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ก็ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มี ผลบุญผลกุศลให้เจ้าของมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองตลอดจน ได้พ่อแม่พี่น้องได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ อย่างนะ ที่ได้เฮ็ด ที่ตั้งใจเฮ็ดในเทื่อนี้เนาะก็ขอให้ ได้ รับบุญกุศลทั้งพี่ทั้งน้องทุกผู้ทุกคนที่ตัวอยู่ทำก็ขอให้ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวปรารถนาว่าสิเฮ็ด
ของมาได้
สิ่งที่สิเฮ็ด
จึง
ก็ตั้งใจดีแล้วเนาะก็ตั้งใจดีแล้วก็ว่าวันนี้ก็เขาก็ตั้งใจ ก็เขาตั้งใจเฮ็ด ก็เฮ็ดให้มันแล้วก็เฮ็ดให้มันได้ตาม วัตถุประสงค์ ก็ให้ลูกเจริญรุ่งเรืองลูก
ก็มีแต่สิ่งที่ดีงามที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้น้อมนำ ได้ให้ได้กล่าวได้ให้โอวาทได้ให้พรก็มีใครอยากได้สิ่งที่ไม่ดีหรอกอยากได้แต่สิ่งที่ดีงามก็ขอให้ลูกหลาน ที่ได้กราบลาพ่อลาแม่วันนี้ก็ขอให้ตั้งจิตให้ดีตั้งใจให้มั่น สิ่งใดที่ควรทำสิ่งใดไม่ควรทำก็ได้น้อมนำ รับคำที่พ่อแม่ได้กล่าวได้ว่าไปถือวัดปฏิบัติก็จะ เป็นสิ่งที่ดีงามกับชีวิตของเรา เตรียมหน้าเก้าอี้ละ นักเรียน กับการปลาก็ใส่จิตจำนงประสงค์ ได้เอาบุญเอากุศลนำกัน นายก็บอกเพลงประกอบ
ไป ตัดผมหลานก่อน พ่อนั่นเด็กกันไก่ เอา ให้พี่ใหญ่ก่อน
ให้ มาอะไรว่าให้ นี่ หาเนี่ยมาโดนหัว
ผมเป็นคนร้อง ผมต่อเอง
มา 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 แถว แถวกันเลย โอ้โห มา ยัดใส่แน่ ยัดใส่แน่ มา แถวเลย แถวมา ทางนี้มา
เดี๋ยวยายแป๊บนึง